หอมขนมทุจ้าเร็ว
จ้า
ดูดิข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไร เฮ้ยตัวอะไรนะ หนอนหรือเปล่านะ ใช่ตัวหนอนไหม
ใช่
ใช่ตัวหนอนโอ้ยกินหนอนด้วย ไหนดูดิพ่อขอดูดิ อ้าว ตัวหนอนใช่ไหมเนี่ย
หนอน
หนอนเหรอ หนอนเหรอโอ้ยดูหนอนดิฟูฟูเข้าปากดิเข้าปากดิ น้องหอมกินตัวหนอนอร่อยไหม อร่อยไหม
มันมีน้ำเกลือด้วย
ฮะมันมีน้ำตาลไม่ใช่น้ำเกลือ <laughs> อร่อยไหมดูดิดูดิ ดูดิดูดิ อร่อยเหรอ พ่อขอกินหน่อยสิ ขอกินนะ อันนี้พ่อกินนะ ห่วงไหม ห่วงไหม
ฮะ
ห่วงพ่อไหมให้พ่อกินไหม แล้วทำไมเอาอันกัดให้พ่อพ่ออยากได้ในถุงอะ เอาไหนว่าให้พ่อ เนี่ยพ่ออยากได้ในถุงเนี่ยอยากได้ในถุงเนี่ย เอ้าอันนี้ล่ะ อันนี้กัดยังเนี่ย
ไม่กัด
ไม่กัดเหรอ